ที่จ้าทุกคนแพรว่ามาแล้วมาอีกแล้ววันนี้น่ะ ฉันนั่งกินข้าวตอนแรกฉันว่าจะไม่อัดคลิปเลยนะ ฉันไป ไปกินข้าวข้างนอกมาแล้วแหละแต่ไม่แล้วดอกอาหารฝรั่งฝรั่งก็ไม่แล้วดอก ก็เลยแวะซื้อ เอามา พริกปลาทู ปลาทูอันนี้ปลาทูแมงดาปลาร้า สมผัก ผักดอง จะมี ปลาส้ม ไก่ย่างอุ้ย ใครดูจักไอ้นี่เด็กใครเคยกิน โครงไก่ย่างอะ สมัยก่อนฉันเป็นเด็กน้อยนี่ฉันกินทุกวันเลยเด้อฉันกินแต่ไม่ละ สามบาทนะทุกวันนี้สามบาทยี่สิบเลยนะ แต่ก็เลยคือเก่าเนาะชอบปลาส้มไอ้เนี่ย หิวจนตัวสั่นอยากกินแบบว่ามันไม่เลวเนาะ ปลาฉันก็เลยหักครึ่ง แล้วฉันก็มี อันนี้ดา แมงทอด จักรีด รู้จักไหมจักรีด ให้อยู่ใกล้ๆ อืมอย่างดี ว่าบอกเจเดนเบาๆเนี่ย
Ja.
จักรีดก็
Beetje sneller. Klein beetje sneller.
ยังอยู่ในครัวในบ้านเนาะ ใครอยากเห็นครัวใครดูนิดนึง ในครัว ครัวกับบ้านกับหัวหินโลกๆจักหน่อยเด้อ เพราะว่าฉันมา holiday เนาะฉันไม่ได้มาทำความสะอาดบ้านเนาะ มันก็เลยจะเป็นลูกๆกันเลย เห็นไหม มามากินข้าว ล้างมือล้างไม้กินข้าวกันพริกด้วยกันนี่ ฉันได้กินได้สองคำเลย นึกได้โอ้อัดคลิปดีกว่า ผมพักก็ได้เลย เปรี้ยวกำลังดีเลย แต่ว่าน้ำพริก น้ำพริกไม่ค่อยเผ็ดเท่าที่อยากได้ กินก็ไก่ปิ้ง ปิ้งไก่ภาษาโคราชเรียกว่า ปิ้งไก่ บ่นว่าอ้วนอ่ะแต่ว่ากินแต่นี่ กินแต่ของหนังๆมันๆอ่ะ ไปข้างนอกมา ไปกินข้างนอกมาแล้วแหละ แต่ว่า ขับรถเห็นผ่าน ก็ไม่พ้น น้ำพริกคือเก่า อร่อย แมง จักริด กินกับข้าวก็อร่อย กินเล่นๆก็อร่อย ให้ดูแล้วไก่นะ แมน ให้เจเดนดูหน่อยเจเดนวิ่งหนีเลยเลย เจเดนวิ่งหนี มันกลัว มีนั่นอีกอย่าง หมู แต่ป้าเอานั่นให้แม่หนึ่งเนาะแต่ sticky rice นะ sticky rice with หมูเนาะ
Don't
ป้ากิน กินขนุน ใครที่ว่า นี่เนาะแบบว่า ป้าไม่ค่อยกินเข่าดานเลยอะไรอย่างเงี้ยเขากินมาแล้วเนาะ สายไฟชาร์จโทรศัพท์แม่ร่วงเหรอเดี๋ยวนะ
Come on.
เขาไม่ค่อยกิน ป้าก็ไม่ค่อยกินอาหารนั่นนี่ดอก ไม่ค่อยกินพวกเนื้อสัตว์พวกอะไรเงี้ย แกจะกินแต่ผลไม้ จะกินพวกเนื้อสัตว์ก็แค่เวลา ไปงานหรือว่าอะไรเงี้ยเนาะแบบงานที่เลี่ยงไม่ได้ แล้วถ้าอยู่บ้าน ถึงค่อยกิน พ่อลูกคือกันเลย โทรศัพท์มันจะแบตหมดไงแม่ก็เลย ชาร์จแบตก็นั่นแหละถึงว่าตอนแรกว่าจะไม่ถ่ายเพราะว่าโทรศัพท์มันจะแบตหมด ทีนี้ก็เลยมา เห็นโอ้ นู่นอันนั้นหมูนะ ข้าวเหนียวหมูฉันก็มีเห็นเห็นแล้วก็อยากซื้อ แต่ว่าไม่กินหรอก อาจจะดึกดึก
Ik denk het is dat spel gratis.
Mhm. Ja, dat is oké.
มา มาเด้อ ฉันยังชอบกินผักดองเลยนะ ชอบแทะกันอยู่ อร่อย แกได้ยินฉันไหมเนี่ย ฉันไม่ค่อยเน้นเข่าหรอกเด้อแป้งมันมากฉันเน้นเนื้อ Thank you น่ารักนะ ช่างภาพ <laughs> ว่าไปเถอะจะเป็นนี่เลย เขาเป็น เขาเป็นคน ใจดี จะพูดง่ายก็ พ่อแม่เขาเลี้ยงมาดีเนี่ย <laughs> พ่อแม่เขาเนี่ยก็เลี้ยงฉันดีแต่เลี้ยงดีแบบ ลูกทุ่งอะ ไม่ได้เลี้ยงดีแบบผู้ดีคือเขา ฉันก็เลยเป็นอย่างนี้แหละ แล้วฉันก็ไปเปลี่ยนไปเป็นคือเขาไม่ได้แหละว่าฉันเป็น ลูกชาวนา อ่ะเป็นแมง ยังเลย ฉันชอบกินนะจักรีทอด ภาษาไทยเรียกว่าอะไรนะ จิ้งหรีดนะ ไข่ดาว ฉันก็เลยกินจิ้งหรีดจักรีดอร่อยฉันก็เลย ฉันก็เลยจะไม่กินเขา ภาษาไทยเรียกว่า จิ้งหรีด ภาษาโคราช จักรีด จักรีดน้อย จักรีดน้อยจักรีดใหญ่ อาหารฝรั่งอ่ะ กินหลายทำไหนก็ไม่อยู่ท้องก็ไม่อิ่ม ก็ได้มากินอย่างนี้เขาบอก ขายหนา หนาเซเว่น ทางเขาหมู่บ้าน ฉันก็เห็นป้าลงไปซื้อของ ก็เลยซื้อมา แต่ว่าไก่นี่เลยรสชาติคือตะบ้านเลย อันนี้อยู่หัวหินนะ เห็นแบบว่า ตู้ขาวๆข้างหลัง เหมือนอยู่เบลเยียมเลยไม่ได้อยู่เบลเยียมนะอยู่อยู่หัวหิน แต่ว่าครัวน่ะเหมือนกันเลย เพราะว่ายี่ห้อเดียวกันแล้วก็เอาแบบเดียวกัน จากครัว เขาเรียกว่าอะไร ก๊อปปี้แบบมาจาก จากบ้านอยู่เบลเยียมเอามาทำก็นี่ แต่ว่าป๋ายังหวง ทำไมโชว์ไปงั้นแหละอยู่ก็นี่เหรอ หวงนี่คือ ระวัง เพราะว่ามันมันอันนี้ง่าย ตัวท็อปมัน เขาเรียกว่าอะไรฮะ อยู่อยู่กับเบลเยียมน่ะ มันเป็น มันเป็นวัสดุอีกอย่างหนึ่ง แต่ว่าก็นั่น กลายว่าถ้าจะเอามา มันต้องรอ เขาก็เลยป๋าเขาก็เลยเลือกเอาสีดำแต่ว่าเอาเป็นหินอ่อน หินอ่อน เขาเรียกหินอ่อนเลยหินอ่อนอินเดีย ไม่หรอวะถ้าฉันจำไม่ผิด มันก็เลยถลอกง่ายมันก็เลยเป็นรอยง่ายหินอ่อน หินอ่อนนั่นแหละหินอ่อนอินเดียนะจำไม่ได้เพราะว่าป๋าเขาเป็นคน เขาเป็นคนคุยกับ บริษัททำครัวเองอ่ะฉันก็ฉันไม่นี่ฉัน ฉันก็เลยไม่รู้กับเขาแต่ว่าได้ยินอยู่ป๋ากันเล่าให้ฟังอยู่ว่า เป็นหินอ่อนอินเดียแล้วมันจะถลอกง่ายถ้าแบบว่า ขูดขีดอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็มีน้ำยาขัดออกนะแต่เองก็ไม่ได้อยากให้ อันนี้เนาะ เพราะว่ามันก็เชิงแพงเนาะ แต่ว่าตอนนี้มันก็จะลกเลยเพราะว่าฉันไม่เก็บเพราะว่า จะโทรให้แม่บ้านมา วันมันลืนนะ เราจะหาเขาเดี๋ยวให้เขามาเก็บ ฉันขี้ข้าน ก็เลยเป็นว่าคลิปนี้เลยไม่ไม่ได้คลิปกินข้าวเนี่ย คลิปกินแมงเท่านั้น อืม สี่สิบบาท สองจาน จานละยี่สิบเนาะมีไข่ดาว ผักดองเนี่ยอย่างของชอบฉันเลยนะ ถ้าฉันไม่มี ถ้ามีอะไรกินนะ ผักดองพริกผงอันนี้ยังไม่ค่อยเข้ากันนะเนี่ย กับพริกปลาร้า ยังไม่ค่อยเข้ากันนะกับผักดอง ถ้าผักดองนี่ฉันจะกินพริกผง อย่างไร แต่อย่างว่าแหละ หาไม่มี ตอนนี้ ก็บ้านก็ไม่มีพริกผงเนาะปลาผงก็ไม่มี อืม โอเคโอเค พอแล้วเนาะพอหอมปากหอมคอเถอะ จะมืดป่ะ ชอบจริงๆนะก็จักกะหรีดเนี่ย อืมเข้ากับมืดดอกเลย ไปฉันไปเลยเด้อจะมากินให้ดู ให้ดูอีกรอบหนึ่ง อืมดู ผักดอง ปลาต้มปลาต้มมาเลยกินคำเดียวมัน ไก่ย่าง พริก เห็นไหม อืมเห็นไหม แล้วก็นี่แมง จุดเด่นเลย มีหมูปิ้งไปยังได้ยังเป็นหมูปิ้งหมูหวาน นั่นแหละมาให้ดูทำไม่เลย แล้วค่อยเจอกันคลิปหน้าเนาะแล้วฉันยังไม่รู้เลยฉันทำอะไรให้แกดูอีกเนี่ยอยากจะให้ทำไหมก็ ถ้ามีอะไรอยากให้ทำเนาะคอมเมนต์มาดังพิเศษพิเศษน่ะ จะทำให้ เนาะ โอเคงั้นคลิปนี้ไปลาไปเลยเด้อ แล้วค่อยเจอกันคลิปต่อไปใครไลค์ก็ฝากเอ่อใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ฉันดังเด้อเป็นกำลังใจกันเนาะทุกคน นั่นแหละคลิปนี้ก็ บ๊ายบาย